หมดยังครับพี่วันนี้
ยังไม่หมดดิ3 วันจะหมดหรือเปล่า
โอ้โห
พระ10 กว่าล้าน15 ล้านไม่15ดิ30ดิ พระบูชาโอ้นู่นนี่โอ้ยตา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 ย จะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ย
ก็มีทั้งเป็นพวกพระเครื่องพระบูชาแล้วก็
มีพระเครื่องพระบูชามี
ของเก่าโบราณพวกนี้
งาน ของเก่าของโบราณงานไม้ก็ที่ไปถ่ายอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเขาไปว่ากันเดี๋ยวเขาไปนั่งแคะดูมีอะไรบ้าง วันนี้ดิวใหญ่ครับวันนี้ดิวใหญ่ครับ ต้องขออนุญาตพอดีเจ้าของบ้านนะครับไม่สะดวกให้ถ่ายนะครับก็ดูบรรยากาศพระแล้วกันนะครับวันนี้เรามาซื้อจริงๆนะครับมาซื้อทั้งหมดนะซื้อทั้งหมดนะครับ วันนี้ซื้อเป็น10 ล้านนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ถ่ายไปบางส่วนแล้วเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกเยอะมาก ก็ไม่รู้จะตีราคายังไงก็เอาแบบ ตีเป็น กลุ่ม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 อ่ะแล้วก็มีพระมีหลายองค์เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับ งานกระเบื้องนะ เนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ย อันนี้เก่าสุด อันนี้
รู้ได้ไงพี่
รู้ดิเพราะว่านี่ดูดิ ดูตาแล้วดูเนี่ยดูความเก่าดิ ดูสีดิสีมันไม่เหมือนกัน สีมันเพ้นแล้วดูหน้าดิ โอ้โห ไม่เดี๋ยวนี้เอาใส่ตู้ต่างหากไป อ๋อ ยกไปแล้วขึ้นมาใหม่ไป นี่เขาเรียกว่าร้านช้างร้านช้างนี่หล่อสำริดแน่นๆเลย นี่พระลาวพระลาวพระมาจากประเทศลาว อ่ะ อ๋อนี่โหนี่พุชิราชนี่เดี๋ยวไปแจกเดี๋ยวจะไปแจกแฟนเพจบ้างนะเนี่ย โอ้นี่ พุชิราชอกเราโหนี่สวย สวยมาก ปึ๊บ มูลที่เทียนฟ้า อันนี้หายาก โอ้โหรุ่นแรกด้วยเก็บเก็บเก็บด่วนด่วนด่วนเลยไป ซื้อ10 กว่าล้านมันต้องหาอะไรที่มันขายได้แหละ โอ้นี่โห สังฆจายนี่ จีนเว้ยเฮ้ย อุ้ย หูนี่เหมือนขุนแผนเคลือบเลยอ่ะ นี่เป็น100 ปีนะเนี่ย เป็น100 ปีนะเนี่ย ปึกเลยอ่ะไปไปไปเก็บเก็บเก็บไป ใส่ไปลงลัง หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเว้ยปี02เว้ยเฮ้ย ว้าว เป็นปั้นน่ะ วันนี้ต้องห่อดีๆเนี่ย
อะไรที่พี่โทนถืออยู่ครับ
นี่โอ้นี่ไม้ในพล
อันนี้สด
อันนี้นี่พวกนี้ไหมนะในพลเห็นปะ
อ๋อ
ทหาร นี่บ้านเขาเป็น เจ้านายเก่า โอ้นี่ไตฮ่องกงโจซือ เฮ้ยนี่เก่าเว้ยเฮ้ย นี่แต่ฮ่องกงนี่เก่านี่ อ่ะ นี่รอ5นี่อยู่ในตู้ บรมราชานุญาตอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาวางผิดนี่มันอย่างงี้ เฮ้ยนี่โหสวยอ่ะ เออสวยดีอ่ะ ไว้เดี๋ยวไป หาแจก FC ดีกว่า โอ้นี่พระบูชา นี่เทพของประจำมูลนิธิ เอาไป เอาใหญ่ๆลงมาก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวมันจะเกี่ยว เอาเล็กๆก่อนเล็กๆหารังอีก หารัง วัดบวรนะเนี่ย วัดบวรโหปลาท้าเป็นลังๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยมีหลวงพ่อสุดวัดกะหลงด้วยนี่ โอ้เพียบ มันหนักไง ก็เอาขึ้นรถไปก่อนนั่นน่ะ ระวังอย่าให้แตกนะเว้ยไปไว้หน้าโต๊ะหมู่เลย ไฟต้องเปลี่ยน
ใส่เลยใส่เลยสูงจริงแล้ว
ต้องเปลี่ยนเลย รูประวังรูปดันรูปอยู่มันรูปหลุดระวังอย่าให้แตกนะเว้ยใบนี้8 ล้านนะมึงใส่เชือกชาม โอ้โหนี่แหละ กล่องที่เป็นพระเครื่องยกไปก่อนนั่นแหละนั่นแหละ สวัสดีครับ หลายวันนี้ไม่ได้เข้ามาไลฟ์เลยดีลงานใหญ่ไว้ เหมาพระมา10 กว่าล้านนะครับ2 วันนี้ เช่าพระไปเยอะมากเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยคุณดูดิ ผมหยิบมาหมดเลยนะจริงๆแล้วผมกวาดมาหมดเลยอะ เอาทุกอย่างอะที่มองแล้วว่าน่าจะขายได้อะ เอาทุกอย่างเลยโอ้โหสมเด็จวัดระฆัง แท้แน่นอน นี่ โอ้โหจะใหญ่ไปไหนหนังสือเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะคัดเก๊มาได้เท่าไหร่ เอามาให้ท่านผู้ชมดูด้วยดีกว่า เพียบเลยเนี่ยดู เฮ้ยนี่พระใต้อย่างนี้เขาเล่นกันนี่ เกาะสมุยเกาะสมุย แบบนี้เล่นแบบนี้เล่น ปรับปืนโอ้ยนี่วัดหนังเจ้าคุณผลเจ้าคุณผล รอเทเลยเทเลยเทลงมาเลย กุ้ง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 เนี่ย เลี้ยวไทม์สุดๆ โอ้โห นี่ขาวโบ๊ะเลยอ่ะอุ้ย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  โอ้ยดูดิ ดูดิ เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่เจ้าพ่อเสือ นี่เจ้าพ่อเสือ เป็นเจ้าพ่อเสือลงยานี่โอ้โหสวยด้วย สวยด้วยลงยา โอ้เนี่ยชุดหลวงพ่อเกษมนั่นคัดไปแล้วนี่เสาอากาศเสาอากาศ เนื้อเงิน นี่เสาอากาศเนื้อเงิน รูปหล่อเงินนะวะเดี๋ยวพ่อเกษมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรอีกมา อันนี้กล่องพ่อเกษมนะเว้ยอย่าลืมนะ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บ โอ้นี่อะไรเนี่ยพอลีเว้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหวัดนกเว้ยเฮ้ยวัดนกนี่ วัดนกเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวพันก่อนพันก่อน โอ้โหเพียบ นี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยหลวงปู่ทวด รุ่น3หลวงปู่ทวดไหม อ๋อนี่หลวงปู่โตนี่เนื้อเงินด้วยเว้ย พัดยศเว้ยเฮ้ยเนื้อเงินเว้ย ไปฮ่องกงเนื้อเงินเนี่ยโอ้โห เพียบเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว นี่พ่อเงินไหนหอม เพียบเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห นี่พระแก้วอะไรนะ2475นี่พ่อไปเสกนะ พ่อไปเสกนะ อย่างนี้ถ้าเปิดไป 2,000 นี่อะไรแย่งกันปิดเลยนะบอกให้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ไม่สะดวก โอ้เพียบเลยอ่ะ มาเก็บก่อนเก็บก่อน มา ห้องนั้นมาไว้นี่เลย ไป โอ้โห สุโขทัย30โอ้โหสุโขทัยใหญ่ขนาดนี้ ซื้อเท่าไหร่ล่ะ องค์แค่ยัง3 ล้านเลย ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวพื้นแตก โอเคพอละพอละโอเคนี่เลยพอดีเลยพอดีเลยได้เลย
สวยมากเลย
นี่สุดเดี๋ยวต้องเอานี่มาลองเสียบริม อย่างนี้มันองค์เดียวมันทุกอย่างมัน จบ
สวยมากเลย
สวยปะล่ะผมว่าสุดปะล่ะ
สุด
ไม่มีสวยกว่านี้หรอกสุโขไซส์นี้
มือนี่ผิวแบบโอ้โหช่างสมัยโบราณนี่ทำได้อย่างนี้
ราชการมึงซื้ออย่างนี้
เออ จะได้
เจอโทนหน่อยไม่ได้
โคตรสวยเลยตรงนี้ไม่เหมือนใครด้วย
ราคา250 บาท
โอ้โหสมัยนั้นนะ
สร้างองค์นี้250
โอ้โห250 บาทสมัยนั้นเท่าไหร่แล้วนะพี่
มึงดูบาทนี่มึงดูบาทเนี่ยมึงดูบาทนะ
อือหือ เจ๋งระฆังเลย
โอ้โห ดูด้านหน้าท่านนี่3 คนยกไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอกโอ้โหหนาปึกนี้
สุด รัตนะราชการเหรอ นี่มึงดูชุดนี้นี่มึงไม่เคยเห็นหรอกชุดเนี้ย
เห็นแล้วซื้อแล้วเข้ามาดูอ่ะ
เฮ้ยมึงดูไม่ครบ
โอ้โหแล้วพวกต้นไม้นี่เขาทำมาจากอะไรพี่
ตาฟไงบอนไซตาฟไง
อ๋อเป็นต้นไม้สตาร์ฟเหรอ
สตาฟสมัยนั้นเลยสตาฟแต่งไว้ไงถ้าเล่นรัตนะมันต้องสุดอย่างนี้นี่มึงดูพ่อแก่
พี่ชุดนี้นี่เขาเรียกอะไรรามเกียรติ์เหรอ
รามเกียรติ์
แล้วแท้เก๊ดูไงพี่ชุดนี้
โถเล่นง่าย
สตาฟนี่เมื่อ200 ปีเหรอ
100 กว่าปี
100 ปี
สมัยร.6 ร .5
โอ้โห สตาฟสมัยนั้นเลยนะพี่
ใช่ทำได้แล้วไปดูหนังสือดิกูมีหนังสือ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม